Oh baby, you make me fall.
ทราบแล้ว วาย ที เอช เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน โลกมันโกง หลักนิฟันโลกมันกลมสังคมมัน <coughs> โปรนอสสวัสดีค่ะโอ้โหแล้วก็มาตอนท้ายพอดีด้วย <laughs> เออเออเลิกไลฟ์สักห้าทุ่มไปเลยไปเนาะ <laughs> จะไม่เป็นไรหรอกมั้ง เดี๋ยวก็ลืม โอ้ย รอบละสองบาทเลยนะคุณไนท์ ก็สองพยางค์พอดี อย่าหาทำนะอย่านะ <laughs> อย่าทำอย่างนั้นนะ อย่านะ อย่าอ่านนะ อยากอ่านนะแต่ไม่มีโปรแกรมอัดอ่ะอ่าก็ทิ้งท้ายนี้ก่อนจะขายขี้หน้ากันอีกรอบนึงก็อัดแล้วคัดลอกเยอะได้อยู่แต่ไม่ทำ
เอาพ่อไปกินเหรอ
ผลการแข่งขันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังที่ความบนเวที
มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกแล้วอะตอนเนี้ย
ยี่ห้อนั้นน่ะ
แค่ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายมันไม่พอ
หาไม่ได้
ที่ไหน
โลตัส
<coughs> เออ
โลตัสไง
เฮ้ยในสแตมเอไอ
หนึ่งแล้วนะ
โลตัสเด็กครับโลตัสเด็ก
สอง
ใช้ซื้อได้นะ
สาม
สามหยกที่สามหยกแต่สามหยก
มันเป็นคนอังกฤษ
สามหยกสามหยก ให้แก่ให้แก่
ฮารุ
สี่
ฮารุปี
เอออยากตาย
เลย
เมื่อกี้ ห้าแล้วนะครบแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังในวันนี้มากเลยนะครับเอาไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้
Falling apart. Girl, you super sexy. พาไปแนะนำพา